ติดอะพี่ มึนๆเนี่ย
ปกติมึงก็มึนอยู่แล้ว
ติดนะพี่ผมตัวเตี้ย
เดี๋ยวก่อน เข้า
ไอ้เปอร์ไปช่วยดิ
เปอร์เร็ว เอกเชฟ
เอกมาเอก ตวัด
Attack the ball! Stop the ball! เอาเลยเลย เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ไอ้เต้ยเต้ยต่ำคนหนึ่งเต้ย
วิลเลียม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 
ยิง
เซฟดีมากเซฟ เซฟ เซฟ ปัดขึ้นมาเซฟเตะเข้ามาใช่ไหม
โอมเซฟ เซฟรองเท้าขาว
มูติด เซฟเซฟส่งมาหรือโอมวะ
เอกเอก
โอมหรือเซฟ
เอาการยิงอีกนะ
เซฟ
เราพี่
ตวัดมีคนตวัดเข้ามาในเซฟ
เอาอีกนะเอาอีกนะเอกนะ ไอ้เซฟเอาอีกนะ
ที่ใครตวัดบอลเข้ามาเซฟ มันมีคนตวัดบอลเข้ามาให้เซฟแบบใครอ่ะ
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
พี่ก็ว่าพี่โอมนะ
นัดนัดอย่าเท่ากับเต้ย
ให้ทางเอกให้ทางเอก
เบิ้ล
เล่นทางเอกวิลเลียมเอก เอกเอก เอกขยายมา ดูคู่ดีอ้วนไอ้ปูช่วยอาจารย์ อาจารย์ไม่ช่วยเลย
สอง สองเหลือง